อร่อยใหญ่เลยครับ ปีโป้กำลังกินข้าวครับ พ่อผสม ใส่อาหารเม็ดใส่ข้าวด้วยนะพี่น้อง <coughs> เขาก็ชอบดี แต่ดีอย่างหนึ่งคือ เราผสมใส่ข้าวใส่อาหารเม็ดมันก็บ่ค่อยเปลืองเนาะ ประหยัด เพิ่มเป็นกับข้าวไปในตัว พอผสมให้ กระป๋องหนึ่งนี่ผสมให้ทุกตัวเลยนะพี่น้อง ดูเขาชอบกิน เขาคงจะได้กลิ่น อาหารกระป๋องอะไร ดูเขากินใหญ่เลยพี่โป้ พี่กี้กับพี่หมูก็กินใหญ่เลย สงสัยเขาคงจะคิดว่าเป็นอาหารอย่างหนึ่งอะเนาะ ผสมใส่ข้าวโอ้ เวลาชอบติมักคักติ ป้าบักแรงพอให้กินกระป๋องหนึ่งไปได้ให้กิน พอผสม อันนี้พอมาผสมใส่ข้าวใส่อาหารเม็ดให้ มันเขากินแซ่บเสยเด้พี่น้อง เอ้ย ทุกมื้อนี่ ตอนแรกนี่กับข้าวเหลือซุมื้อเลยเด้พี่โป้ไอ้กี้ไอ้หมูกินข้าวเหลือซุมื้อซุมื้อ บักหลากินเก่งแต่ว่าใกล้สิเบิดแล้ว เอ้ยถือใจผู้อาหารเพิ่นน่ะอาหารกระป๋อง แม่นสิถือปากเขา สิถือปากอยู่เด้เนาะพี่น้องเนาะ มันเขากินว่าเข้าซบปากเขามักคัก มักตอนแรก ตอนบ่ายเขาแรง พอเอาให้เขากิน บ่ได้ผสมอีหยังเขาก็กินบักคักเลยอันนี้ผสมเขาให้เขากินบักคักคือกัน ขอบคุณขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนล่ะ FC ผู้ใหญ่ใจดี FC ทุกๆท่านที่เมตตาน้องปีโป้ กับอ้ายกี้ไอ้หมูแม่หมี ขอบบุญขอบคุณท่านหลายๆ ที่อุปการะ เป็นบุญเป็นคุณของปีโป้คักอยู่ดอก บักหล่า มีบุญวาสนาหลายมีแต่คนซอยบักหล่า ขอบบุญขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนั่นล่ะ FC ทุกๆท่าน ที่เมตตาครอบครัว ปีโป้ กับพ่อถิน ครอบครัวแม่ฝ่าย ขอบคุณขอบคุณหลายๆ ขอบคุณครับปีโป้กำลังแซ่บ